สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการอายพาชิม
ยิ้มพาเที่ยว
ยิ้มพา
วันนี้อยู่เราอยู่ที่ไหนคะน้องอาย
ตอนนี้เราอยู่ที่หม่าล่า hot pot ค่ะ ที่สปปลาวค่ะพี่ยิ้ม
ใช่ค่ะที่นี่นะคะก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ อาหารบุฟเฟ่ต์ค่ะ เป็นหม่าล่าบุฟเฟ่ต์นะคะ คนละ หนึ่งแสนสามสิบเก้าพันกีบค่ะ
โอ้โห
ด้านในนะคะน้องอายเขาจะมีน้ำซุปให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ส่วนอาหารนะคะ เราต้องตักเองค่ะ ไม่รอช้าแล้วค่ะอายพี่หิวมากเลยอะไปกันเลยไหม
อายก็หิวเหมือนกันไป
ไป ตัวนี้จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ หม่าล่า hot pot ไอแสนสามสิบเก้าพันตกคนละเท่าไหร่
อ่ะ rate เท่าไหร่คะ
อ่ะให้น้องไอหา rate ให้ ห้าเก้า
เท่าไหร่นะคะ
แสนสามสิบเก้า
หนึ่งแสนสามสิบเก้า
หาร
สิบหกจะขึ้นราคาแล้วนะฮะ
อะไรนะคะ
วันที่สิบหกจะขึ้นราคาแล้ว
จริงเหรอคะ
เพราะว่าเรทเงินเมืองไทยเยอะมากเลยตอนนี้
ขึ้นเป็นเท่าไหร่คะ rate ขึ้น
ขึ้นอีกสิบพัน
เพิ่มยี่สิบพัน
ก็ยังไม่ถึงสามร้อยบาทอยู่ดี
เท่าไหร่
ถูกที่สุดในประเทศแล้ว
ห้าเก้า
ห้าเก้าหนึ่งสามสี่ใช่ปะ
เปิดนานแล้วเหรอคะพี่
เปิดสาขานี้ได้ ตั้งแต่มีนาฮะ
นี่พี่
กี่เดือนสามสี่เดือน
อ๋อ อันนี้พี่เป็นเจ้าของนะคะ คนไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นคนไทย ตอนนี้ก็ราคาที่มากินนะคะ วันที่ วันนี้เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบสี่ค่ะ
วันนี้วันที่สิบสี่นะคะ อยู่ที่แสนสามสิบเก้าพันกีบ แต่ว่าพี่บอกว่าอีกกี่อีกกี่วันนะพี่
สองวัน
อีกสองวัน อีกสองวันจะปรับราคาขึ้นอีกยี่สิบพันนะคะ
สองร้อยสองร้อยสามสิบห้า
สิบพันสิบพัน
ตอนนี้ราคาสองร้อยสาม สิบห้า
อันนี้ก็ถูกแล้ว
ใช่ อีกสองวันจะปรับเป็น
นะ
แสนสี่สิบเก้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อ อีกสองวันจะปรับเป็นแสนสี่สิบเก้า
ก็โอเคอยู่นะ
อ๋อใช่ ถูกมาก
ยังถูกอยู่ดี
<laughs> โอ้โห
ก็โอเคอยู่นะไม่แพง
อันนี้คือเป็นอาหารที่เราไปตักมา โอ้โห
แฮแลนด์กินหมดไหมคะพี่
ต้องหมด โอเค หิวมากๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันดีกว่าว่าจะแซ่บแค่ไหนนะคะไป
ลุยเลยไหม
หม่าล่า hot pot ค่ะ จัดเต็มวันนี้
น่าทางไหนอะ
มาไอเลย โห ดูไอไม่ค่อยหิวเลยนะเนี่ย
สรุปเอาไหมไม่เอา
เต็มโต๊ะค่ะ เต็มโต๊ะ
เยอะมาก
เต็มโต๊ะเลย อันนี้จะเป็นน้ำซุปที่สั่งมานะคะ ฝั่งตรงนี้นะคะ จะเป็นต้มยำ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นหม่าล่า โอ้โห ท่าทางจะแซ่บมาก ต้องลอง
อุ้ยน้ำกับบุฟเฟ่อยู
อันนี้จะเป็นน้ำบุฟเฟ่ต์
่
อันนี้น้ำ
น้ำผลไม้อันนี้จะเป็นน้ำผลไม้
อันนี้น้ำบุฟเฟ่ต์ แต่ถ้าอยากกินในตู้คือจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะ น้ำที่รวมในบุฟเฟ่ต์นะคะ
พี่เบนมัน
จะมีน้ำ มะนาว แล้วก็น้ำผลไม้รวม น้ำองุ่น แล้วก็น้ำชาเขียว วันนี้เราจะกิน
อ่ะได้แล้ว
น้ำมะนาว มะนาวอะไรอะ น้ำผึ้งมะนาวเหรอ
อันนี้น้ำน้ำผลไม้รวม
ชามะนาว เออ น้ำชามะนาว ได้เอาไปให้เบนแล้วป่ะ
อืม อร่อย
อันไหน
เอาไหม น้ำผลไม้รวมน้ำหมากไม้รวม
หิวแป๊บนึง
นี่น้ำอะไรคะ
ดูดไปจะครึ่งหนึ่งแล้ว
อันนี้น้ำอะไรคะ
ชามะนาว
น้ำมะนาว เติมเหรอคะ
ใช่ อร่อยเหมือนแบบลิตเติ้ลที อะไรนะ ลิต อะไรนะ ลิตตันใช่ไหม ลิตเติ้ลที โอเค ไป ไม่รอช้าจ้ะ ใส่เข้าไป
ว้าย
อาหารดูสะอาดสะอ้านมาก ไม่ว่าจะเป็นการจัดจานอันนี้คือแบบ
ขออนุญาต
สะอาดสุด
ขออนุญาตใส่ผัก
อันนี้คืออะไรอ่ะ เนื้อเหรอ
เนื้อ
อันนี้เป็นต้มยำ อันนี้หม่าล่านะ
สองน้ำเนี่ย
เราจะใส่ต้มยำหนึ่ง นอกนั้นเราก็จะใส่หม่าล่า เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านหม่าล่า เราจะมากินหม่าล่า ต้มยำไปกินบ้านเราก็ได้
วาย
อ๋อไอจะใส่อะไรอ่ะ
ใส่หมูค่ะ
ไม่ต้มยำเหรอ
ใช่ โอ้
โอ้โหไม่ได้ยินเลยนะทางนั้นอะเสียงนะ ไม่ค่อยหิวเลยนะ
ขอเสียงหน่อยนะคะ
เร็วๆเดี๋ยวด่านปิด ไม่นอนนะฮะ
โอเค
น้ำจิ้มเฮ้ยลืมเอาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมีมีแบบมีกี่แบบอ่ะ
อ่ะ
อันนี้ของไอายปะพาไปเอาน้ำจิ้มเลยค่ะ
น้ำน้ำจิ้มมีสี่แบบ
พร้อมเลย น่ากินมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ ดมดมก่อนได้ไหม อารมณ์แบบเป็นเป็นซอสพริกแต่ว่าเป็นซอสเหมือนอารมณ์แบบซีอิ๊วอะแต่ว่าไม่กลิ่นจะไม่แรงเหมือนซีอิ๊ว อ๋อนี่เหรอ เรื่องเยอะจังเลยอะ อร่อย
ร้อน
รสชาติหม่าล่ามันจะเป็นแบบ เผ็ดร้อน เอ้ยเอ้ยต้องฝากอันอนามัยตัวนี้นะ ทำแก้วน้ำแก้วทำแก้วน้ำเขาตกอีกอือหือ
อ่ะ เน้นเน้น หมูสามชั้น
เอากินหรือยัง
ฮะ
หม่าล่าเป็นไงบ้าง
เผ็ด
อร่อยไหม
อร่อย
เผ็ดแบบ หม่าล่าจะอารมณ์แบบชาชาลิ้นไหม
อืม
อื้อหือ เหมือน อารมณ์แบบถ้าเป็นที่นี่เขาจะชอบเรียกอะไรนะจุ่มจีนจุ่มจีน บ้านเราก็จะแบบอารมณ์แบบหม่าล่าหม่าล่า
อืมเผ็ดร้อน
อร่อย อื้อหือ เต็มจานเลยครับ เป็นไง อร่อย หิวหรือเปล่า ตอนนี้กี่โมงแล้ววาย สามทุ่มไหม
สามทุ่มมาหรอ
อืม
สองทุ่มสี่สิบ
สองทุ่มสี่สิบ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย แถวนี้อยู่บ้านไหนเนาะ
อ่าอยู่บ้านโนนคอเจ้า
นนข้อ
โดยแม่นละ
คันเขาจะไปครัวไก่ปะ
ไปขัวก็ บ่ไกลเลย ถ้าลัดเอาทาง สี่ร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเทิงนี่ก็ประมาณ คันไปแม่น อ่ามันสามารถลัดออกได้หลายทางเลย
อ๋อ อันนี้น้องข้อว่ะ โอเค เลขนี่จากสาขาในเวียงนะ
อ่า มีสาสองสาขานะเจ้า ก็จะมีสาขาโนนค้อแล้วก็สาขา อ่า คือเจ้าอันอยู่แถวที่เจ้าว่าอยู่แถวช้างเผือกเจ้า
โอ้
สาขาหนึ่งจะเป็นอยู่ช้างเผือก
โอ้โอ้
แล้วก็จะมีคาเฟ่อีกเจ้า
คาเฟ่อยู่ไหน
คาเฟ่น่าจะอยู่ช้างเผือก
อืมเป็นแบบนี้ป่ะแล้วก็เป็นคาเฟ่เลื่อนออกไปอีก
อ่าแม่นละ
แบบแยกออกไปอีกใช่ป่ะ
โดยแม่น
อืมอืม โอ้โห วันหลังเราไปกินแถวช้างช้างเผือกก็ได้นะ หม่าล่า หม่าล่า hot pot ที่เขาบอกว่ามีอยู่ สองสาขานะคะก็คือหนึ่งสาขา โนนขอตรงที่เรานั่งกินอยู่ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่แถวช้างเผือกนู่นอยู่ อ่า เส้นในเมือง ทางไปสีไคแล้วก็ทางไปริมโขงนะคะ อันนี้เปิดโดดแล้ววะ
อ่า สำหรับสาขานี้หาก็เปิดประมาณสามเดือน
โอ้โห คนหลายบ่
หลายทุกมื้อ
อืมยังโมเมนต์แห้งหลายบ่
อันนี้ก็
ยังโมเมนต์หลายบ่
อ่า ยามมื้อเว็นจะหลายประมาณช่วงสิบเอ็ด สิบสองโมง
อ๋อ
แล้วตอนแลงแม่นเริ่มหกโมงขึ้นมา
อืม
ลูกค้าจะหลาย
อืม วันนี้ค่าเสียหายเราหมดไปหนึ่งล้านกับเก้าพันกีบเพราะว่าเรามาหกคน
หนึ่งล้าน
ไม่ใช่ล้านกับเก้าเก้าพันกีบ อ่าฮะถูกแล้ว ไม่ใช่หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
นี่เออหารห้าเก้า พันเจ็ด
ค่าเสียหายวันนี้
เขาขอเบิ้งบินเนี่ย
ทั้งหมด
เราจะ เพราะว่าเราจะปิ้นบิลออกบ่ได้นะเจ้า
โอเค ขอบเดยเดยเดย
แต่เด้อขอโทษหลายๆเด้อเจ้า
จ้าจ้า
เป็นยังไงคะพี่วันนี้
โอ้ยอร่อยแล้วก็อิ่มมากเลยค่ะ
เดินจะไม่ออกเลยค่ะ
น้ำซุป ใช่น้ำซุปที่เราสั่งไปนะคะจะมีน้ำอ่าน้ำซุปแบบต้มยำแล้วก็หม่าล่าโอ้โหอร่อยมาก
หมาล่า เผ็ดร้อนมาก
ใช่ ส่วนใหญ่อาจจะกินต้มยำแต่ยิ้มมันจะกินหม่าล่าเผ็ดร้อนมากแต่ว่าอร่อยอย่างนี้สุดๆเลยค่ะ
สุด
ให้แบบนี้ไปเลยนะคะค่าเสียหายเราเท่าไหร่
ร้านนี้ ค่าเสียหายวันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านเก้าพันกีบนะคะเงินไทย
โอ้โหเพราะว่าเรามา
เงินไทยก็ประมาณหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ใช่ประมาณพันเจ็ดร้อยนิดๆนะคะถูกมากๆเลยค่ะตกคนละประมาณสองร้อยกว่าบาทแต่ว่าเราจะไปหมดกับน้ำซุปที่แบบว่าเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะอืม
ประมาณนี้ อือหือ ร้านนี้อยู่ที่ไหนคะพี่ยิ้ม
ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่บ้านโนนค้อนะคะ เขาจะมีสองสาขาค่ะหนึ่งแถวโนนค้อแล้วก็สองจะอยู่แถวช้างเผือกนะคะ
อือหือ
สรุปอร่อยมากๆค่ะ ถ้าใครอยากจะกินนะคะ ก็แวะมาที่นี่เลยน้องอ้าย
หม่าล่า hot pot ค่ะ
โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ ยิ้มแล้วก็น้องอายนะคะ จะขอตาจะจะหืมจะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
อื้อหือ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
แล้วคลิปหน้านะคะ รอติดตามด้วยนะคะ ว่าอายกับพี่ยิ้มจะไปตะลุยกินร้านไหน
ในสปปลาวนะคะไป
ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ